ค่ะมีปีด้วย
อันนี้ลูกนำเข้าของปีนี้เลย
โอ้ยดูพุง
ใช่อ้วน
โอ้ยดูพุง โอ้ยหลับ
นี่น่ารัก ไม่กัด
<laughs> ให้กัด
นี่เชื่องเล่น prairie dog พวกนี้ต้องดูอารมณ์เขาครับให้สังเกตที่หาง
ค่ะ โอ้ยไซส์กำลังน่ารักเลยอ่ะ
ใช่อันนี้ไซส์ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนถ้าอยากให้ออกลูกเยอะๆดกๆก็คือกรงละหนึ่งคู่ครับ
เอากรงละหนึ่งคู่
ใช่ครับจะออกลูกได้ทีละครั้งละสองตัวถึงสามตัวพันธุ์เอ่อ yellow ครับ
ค่ะ
yellow จะเป็นสีน้ำตาลครับน้ำตาลตาแดงเม่นแคระครับ
เม้นแท้
ใช่อันนี้ลูกเม่นแคระ
ค่ะ โอ
สีพิน้โตอาหารขนมกระต่ายกระรอก prairie dog นกมีทุกอย่างครับมีลูกค้าเลือกหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถจะส่งต่างจังหวัดได้หมดครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยงที่ร้านไอซ์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ลูก prairie dog ครับ
ค่ะ
ปีสองพันหกสิบเจ็ดครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
<laughs> ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ครับอันนี้ลูกนำเข้าของปีนี้เลย
ค่ะมีปีด้วย โอ้ยดูพุง
ใช่อ้วน
โอ้ยดูพุง โอ้ยหลับ
นี่น่ารัก ไม่กัด
<laughs> ให้กัด
นี่เชื่องเล่น prairie dog พวกนี้ต้องดูอารมณ์เขาครับให้สังเกตที่หางถ้าเขาเครียดมากๆหางก็จะฟูเขาจะแบบเขาจะแบบว่าไม่ยอมแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับต้องเล่นแล้วพวกนี้ชอบการให้เกา
กำลังเชื่องนะเนี่ยไซส์นี้เนาะ
ใช่ เชื่องครับ
ฝึกให้เชื่องได้เลยนะไซส์นี้
เดี๋ยวเนี่ยเอามาเพิ่งอันนี้เป็นเพิ่งเอามาจะฝึกเดี๋ยวใส่ชุดใส่อะไรใส่หมวก
<laughs>
มันจะน่ารักขึ้นครับ เนี่ย
วันนี้ยังไม่ได้เตรียมชุดใส่
ยังไม่ได้เตรียมชุดครับ สั่งตัดชุดอยู่
<laughs> อ๋อ ชุดสั่งตัดด้วย
สั่งตัดชุดอยู่
มาหลายตัวไหมครับพี่ไอ
อ่าผมเอามาหน้าร้านเอามาโชว์หน้าร้านแค่ตัวสองตัวครับ
อ๋อ แต่ว่า
แต่ว่า ของที่เขานำเข้าเข้ามาก็มาทีสี่ห้าร้อยตัว
มี อ่า มี มีเยอะอยู่แต่มาโชว์ได้แค่บางส่วน
ใช่ ใช่ผมก็ไม่ได้เอามาเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันร้อนครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ร้อนเนาะ ตอนนี้อากาศร้อนมากจริงๆโอ้ย
ใช่ครับ
ดูดิเนี่ยน่าร
น่ารักครับ ใคัรที่กำลังรออยู่มาแล้วนะครับ
กค่ะ ค่ะ ราคาเท่าไหร่นะตอนนี้
อันนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ที่ หกพัน บาทพร้อมแถมอาหารกับสายจูงให้ครับ
หกพัน อ๋อมีอาหารกับสายจูง
ใช่ครับ
ค่ะ เพศผู้เพศเมียราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
ตัวละ หกพัน บาท
ตัวละหกพันนะ
แต่ถ้าลูกค้ามาทางทางช่องเดี๋ยวผมลดให้ครับ
ค่ะ
ขอให้บอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ซื้อได้รีบซื้อเพราะว่าไซส์นี้จะเป็นไซส์เล็ก
ค่ะ อ่า
ถ้ามันมาอีกรอบนึงมันจะเป็นไซส์ใหญ่
อ๋อ
มันก็ความเชื่องมันก็จะน้อยลง
ค่ะ
อันนี้จะเป็นไซส์เล็ก
ค่ะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะ
ไซส์เล็กครับ
ค่ะ โอ้ยดูดิกำลังน่ารักเลยนะเนี่ย
นี่ครับ
เลี้ยงตั้งแต่เล็กนี่ความก้าวร้าวก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ความก้าวร้าวจะน้อยครับ แต่ว่าถามว่าเขางับไหมเขาก็งับแต่ว่าเราเล่นกับเขาเราก็พยายามดูอารมณ์เขา
ค่ะ
ถ้าเขาเริ่มเครียดเราก็ต้องยอมเขาก่อน
ค่ะ
ดูหางนะครับ
ใส่ให้สังเกตที่หางถ้าเขาเครียดมากหางจะฟูเลย
หางจะฟูอ่า
ใช่ครับ
เนี่ยดูดิกัน อันนี้มีคู่กัน ไหนโชว์หน่อยสิลูกโชว์ยืนหน่อย โอ้ยเขากินอะไรนะคะพี่ไอซ์
กินอาหารเม็ดหญ้าแห้งครับ
ค่ะ กินอาหารเม็ดหญ้าแห้งแหมตัวป่วนนะเราอะมาป่วนกล้องละ
ใช่กินอาหารเม็ดหญ้าแห้งก่อนนะครับในช่วงแรก
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นก็จะเป็นมีขนมมีอะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกให้เขาแบบไหน
อ๋อโอ้ยดูดิยืน
เนี่ยครับเขาจะยืนเขาเรียกกระรอกดินเพราะเขายืนแบบนี้
อ๋อ ยืนแบบนี้
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าเล็กๆกว่านี้นี่เราให้เขากินนมไหมพี่หรือว่าไม่กิน
ไซส์นี้ไม่กินนมแล้วครับมา
อ๋อแต่ถ้าเล็กกว่านี้คือกินนม
เล็กกว่านี้ก็กินนมแต่ว่ามันจะไม่มีเข้ามาเนี่ยครับแบบนั้น
อ๋อมาก็คือจะเป็นไซส์นี้
แต่ถามว่าเราป้อนนมป้อนนมได้ไหมก็ป้อนได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็บรรดาแรกๆก็ต้องเขาเรียกว่าการปรับท้อง
ค่ะ <laughs> มาแกล้งหน้ากล้อง
ก็คือบางทีก็อยากจะกิน
ค่ะ
นะครับ
เอาตัวนั้นไปทำ music อะไรตรงนู้นนะลูก มาตรงนี้หน่อยเร็วยืนเมอโอมอง
ยืน ยืนเหม่ออยู่ครับ เหม่ออยู่
ค่ะ เขาจะมีเข้ามาเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยจะเป็นช่วง
ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวใช่ไหมก็คือช่วงเม
ช่วงนี้ครับเขาเรียกว่าช่วงหลังสงกรานต์เขาจะรู้กันเลยถ้ากลุ่มคนที่
เมษาเหรอ อ่า
สัตว์นำเข้าเนี่ย
อ๋อจะหลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์มาจะเข้ามาแค่หนึ่งถึงสามเดือนแล้วหลังจากนั้นก็จะไม่มีแล้วครับ
อ่า อ๋อ งั้นก็คือปีหนึ่งนี่คือครั้งเดียวเลยนะ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวทุกคนเฝ้ารอก็คือปีหนึ่งมีหนึ่งครั้ง
ค่ะ ปีละหนึ่งครั้งเลยนะค่ะ
ใช่
ถ้าเกิดเขาโตกว่านี้เลี้ยงให้โตกว่านี้ราคาจะสูงขึ้นนะ
อยู่ที่ความเชื่องแล้วครับ
อยู่ที่ความเชื่องนะถ้าเลี้ยง
ถ้าเชื่องเชื่องด้วยตัวใหญ่ด้วยแล้วก็สามารถโชว์อะไรได้เงี้ยก็ราคาก็จะปรับขึ้น
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วก็จะมีจะมีเป็นสีเผือก
ตอน โห แต่ไม่เคยเห็นเท่าไหร่เลยสีเผือก
ก็มีมีน้อยครับถ้ามีมาก็คือต่างชาติเอาไปหมด
อ๋อเผือก
จะเป็นสีเผือกสีขาว
แพงกว่าเยอะไหม
ก็ตัวมาสี่ห้าหมื่นครับ
โอ้เป็นหลักหมื่นเลยเนาะอันนี้แค่หลักพันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ โอ้ถ้าสีเผือกนะ
แต่ถ้าลูก
พี่ไอซ์เคยเจอมาบ้างไหมเคยได้เจอมาบ้างไหม
ผมก็เห็นตลอดนะครับแต่ว่าไม่ไม่เคยได้ซื้อเพราะว่าต่างชาติเขาเอา
อ๋อมีใช่ไหม อ๋อ ไม่ทันละมาเลยใช่ไหมต่างชาติรีบซื้อไปหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นสีเผือกก็จะสีเป็นสีขาวเลย
อ่า
มีขาวตาแดงมั่งตาดำมั่งเป็นสีโอวัลตินบ้าง
คงหา หายากเลยเนาะสีนั้นน่ะเนาะค่ะ
ใช่ครับ
ราคาก็สูงด้วย
ใช่ครับ
ถ้าไซส์นี้ก็เลี้ยงไปนี่กำลังเชื่องเลยนะเนี่ย
เชื่องครับไซส์เนี้ยเชื่อง
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นหนูตะเภาครับ
โอ้ยไซส์กำลังน่ารักเลยอะ
ใช่อันนี้ไซส์ประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ
อ๋อเดือนครึ่งกำลังน่ารักเลยเนาะไซส์นี้
นะครับ
ราคาเท่าไหร่คะไซส์นี้
อันนี้ตัวละร้อยห้าสิบบาทครับ
ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
อุ้ยตัวริมนุ่นคือตัวขาวอะแต่หูเขามีสองสีอะ
ใช่
อ่า
พวกนี้มีหลายสีครับ
ค่ะ
มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
เขามีตลอดทั้งปีไหมพี่
มีทั้งปีครับออกลูกทั้งปีครับ
มีทั้งปีออกลูกทั้งปีเลย
ใช่ครับ
ออกเยอะไหมคะ
คอกหนึ่งก็ประมาณสองถึงสามตัวครับ
อ๋อ ก็ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ออกกันทั้งปี
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ต่อทั้งปีครับ
ค่ะ เน้นทั้งปี <laughs> โอ้ยไซส์นี้เราส่งต่างจังหวัดได้ไหมเนี่ยพี่
ถ้า ส่งได้ครับ
อ๋อ ส่งได้เหมือนกัน
ส่งได้ครับสบายมากครับ
ค่ะ วันนี้ของพี่ไอซ์ก็มีเยอะนะกรงนี้ก็อีกกรงหนึ่ง
ใช่ครับ อันนี้กรงหนึ่ง
ค่ะ มีมาเรื่อยๆเนาะ
มีตลอดครับ
ค่ะ ไซส์โตกว่านี้ไม่มีนะวันนี้
ไซโตไม่ได้เอามาครับ
อ๋อแต่มีไหมพี่
ก็มีครับ
แล้วราคาล่ะคะ ถ้าไซส์โต
ไซโตก็สามร้อยบาทครับ
อ๋อไซส์โตก็คือสามร้อยแต่พี่ไอซ์ไม่ได้เอามา
ใช่ครับ
แต่ถ้าใครอยากได้ไซส์โตก็สอบถามมาได้
สั่งได้ครับ
ค่ะ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยอะครับ
ใช่ครับ เป็นพ่อแม่พันธุ์
<laughs>
อันนี้ sugar normal ครับ
ค่ะ normal
ใช่ อันนี้ไซส์อายุประมาณสองเดือนครึ่ง
ค่ะ
ก็มีให้เลือกอยู่ หลายตัวอยู่ ก็มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียครับ
ราคา ค่ะ
ราคาหน้าร้านคือตัวสี่ร้อยเท่ากันเลยครับ
อ๋อเพศผู้เพศเมียก็คือสี่ร้อยเท่ากันถ้าเป็น
ใช่ครับ
normal นะคะ
ครับ
ค่ะ ไซส์นี้นี่คือยังไงยังกินนมไหมคะเนี่ยพี่
กินนมทำให้อ้วน
อ่ะ
เราต้องการให้ sugar อ้วนๆ ใหญ่ๆ สวยๆ ก็กินนมครับ
โอ้ ดูเดินผ่านกล้อง <laughs> เต็มเลยลูก ค่ะ
จำเป็นต้องเลี้ยงในห้องแอร์ไหมครับชูก้า
ห้องแอร์ก็ถามว่าดีไหมมันก็ดีครับ
ค่ะ
แล้วก็นิสัยก็จะดีกว่าปกติ
อ๋อ เขาก็อยากอาจจะ
มันจะไม่เกิดความเครียดนะครับ
ชอบเย็นๆเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ไซส์นี้นี่คือยังไงพี่ให้กินแอปเปิลแล้วใช่ไหมเนี่ยผลไม้แล้วเนาะ
กินไซส์นี้กินนม กินกล้วยน้ำว้า กินแอปเปิลแดงได้แล้ว
ค่ะ อันนี้ก็สี่ร้อย
แล้วก็ อาหารเม็ดก็เริ่มแทะได้แล้ว
ค่ะ
อันนี้สีขาวครับ leucistic
ค่ะ สีขาว
leucistic เป็นขาวตาดำนะครับ อันนี้จะอยู่ที่ตัวละหกร้อยบาทครับ
ค่ะ เพศผู้เพศเมียก็คือราคาเดียวกัน
ตัวผู้หกร้อยตัวเมียเจ็ดร้อยครับ
อ๋อ ค่ะ เพศเมียก็จะราคาสูงกว่า ค่ะ วันนี้เหมือนเหลือน้อยๆไหมเนี่ย
มีน้อยครับไม่ไม่ได้เอามาโชว์มาก
มีน้อยใช่ไหม
อากาศมันร้อนครับ
อ๋อแต่แต่มีเยอะกว่านี้นะ
แต่ว่าถ้าลูกค้าต่างจังหวัดสนใจก็สั่งได้ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสีทูแพทครับ
สีทูแพทค่ะ
จะเป็นสีทูแพทเนี่ยมันจะเป็นสีเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นสีออกควันบุหรี่ครับ
เป็นยังไงครับพี่สีดู
ค่ะ
แล้วก็บางตัวก็จะออกขาวนวลมากกว่านี้
อ่า
แต่อันนี้เป็นสีพื้นฐานของเขา
ค่ะโอ้ยตาเขาบ้องแบว
สีทูแพทเนี่ยมันมันสามารถผสมรวมกับสี leucistic ได้ คือสองสีเนี่ยมันสามารถผสมรวมกันได้ หมายความว่าไงก็คือ
ค่ะ
สมมติเอาทูทูแพททูแพทตัวผู้ไปผสมกับ
ค่ะ
leucistic ตัวเมีย
ค่ะ
ลูกออกมาสามารถได้ทั้ง leucistic ได้ทั้งทูแพท แต่ถ้าเอา
อ๋อ
leucistic ไปผสม normal บางทีลูกออกมาจะเป็นสีดำ เพราะว่ายีนยีนของสีอะครับ มันจะผสมรวมกันไม่ได้
ค่ะ
มันจะมีอยู่ไม่กี่สีครับที่มันสามารถผสมรวมกันได้
แล้วสีนี้ราคายังไงอะพี่
ทูแพทนี่ตัวละแปดร้อยบาทครับ
ทูแพทแปดร้อยเพศผู้เพศเมียราคา
ราคาเท่ากันครับ
เอาเท่ากันก็คือแปดร้อย
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีคีมิโน่ครับ
ค่ะ คีมิโน่
คีมิโน่ตาแดง
ค่ะ ทั้งสองตัวไหมพี่มี
ใช่ครับ อันนี้คู่กันผู้เมีย
อ๋ออ่ะอ่ะตัวนี้เขาจะนอนนิ่งมากเลยแต่ดูอีกตัวหนึ่งนะคะเนี่ย
ใช่
โอ้ยสนเลยค่ะ ไม่หยุดเลย อันไหนเพศผู้เพศเมียคะเนี่ยพี่
ตัวปีนเก่งๆนี่ตัวผู้ครับ
อ๋อ ตัวผู้นี่ค่ะ
ตัวนี้ตัวเมียครับ
อันนี้คู่กัน
ใช่ครับ
จับคู่กันละ
ใช่ครับ
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่อะคะพี่
ถ้าเป็นคีมิโน่เนี่ยคู่ละสองพันห้าร้อยครับ
คู่ละสองพันห้า
ครับ
อันนี้นี่พี่ไอซ์ไม่แยกแล้วใช่ไหม
แยกได้ครับ
อ๋อแยกได้
แยกได้ครับ
แยกยังไงอะคะราคา
ก็แล้วแต่ลูกค้า ลูกค้าถ้าเอาตัวผู้ก็พันสองครับ ถ้าเอาตัวเมียก็พันสามครับ
ค่ะ เพศเมียก็จะราคาสูงกว่านะ
ใช่ครับ
ค่ะ อายุเท่าไหร่เนี่ย
ไซส์นี้อายุประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือน
อายุเจ็ดถึงแปดเดือนจะเริ่มผสมพันธุ์ได้
จะเริ่มผสมพันธุ์แล้ว อีกไม่นานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ เราต้องถ้าถ้าอย่างนี้เนี่ย ถ้าเราจะเพาะพันธุ์เนี่ย เราต้องซื้อลังซื้ออะไรให้เขาไหมลังไม้
ลังไม้ครับ ใช่ครับ เป็นลังไม้แล้วก็เลี้ยงถ้าอยากให้ออกลูกเยอะๆ
ค่ะ
ดกๆ ก็คือกรงละหนึ่งคู่ครับ
เอากรงละหนึ่งคู่
ใช่ครับ จะออกลูกได้ทีละครั้งละสองตัวถึงสามตัว
ออกทั้งปีไหมคะ
ออกทั้งปีครับ แต่ว่าคือหนึ่งท้องอ่ะ หนึ่งท้องมันจะใช้ในการอ่าอุ้มท้องเนี่ยประมาณสองเดือนครับ
ค่ะ
ก็คือตกแล้วอ่ะคือปีหนึ่งจะได้ประมาณสามคอก
อ๋อ ค่ะ
อันนี้โมซาอิครับ อันนี้โมซาอิ
ค่ะ
อันนี้หัวมีแต้ม
หัวมีแต้ม
หรือว่าเรียกง่ายก็จะเป็นพวกพายอะครับ
สวยนะ ค่ะ สวย
แต่ว่านี้ยังพายยังน้อยอยู่
อ่า สีสวยๆเลย
ใช่ครับ
นี่อีกตัวหนึ่ง ราคายังไงอะคะ
โมซาอิถ้าถ้าถ้าตัวผู้หนึ่งพันบาทครับถ้าตัวเมียพันสองครับ
ค่ะ เพศเมียก็จะราคาสูงกว่านะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เรา
ก็แล้วแต่ราคานี่ก็แล้วแต่ความขาวด้วย
ค่ะแล้วแต่
ขาวมากขาวน้อยก็แล้วแต่ลดหลั่นกันไปใช่ครับ
อ๋อ ดูตรงนั้นด้วยเหมือนกัน ค่ะ ทางร้านก็มีจำหน่ายกันตลอดเลยนะคะ
มีครับ มีทั้งปีครับ
ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้
มีเยอะ ส่งได้ครับ ส่งต่างจังหวัดได้
ค่ะ
เนี่ยครับ อึแล้ว อึเป็นก้อนแล้ว
<laughs> เออโชว์
ถ้า ถ้า ถ้าแบบว่าสุขภาพไม่ดีจะท้องเสีย เขาจะอึมาเป็นเหลวๆครับ
โหโชว์เลยเหรอลูกเอาหน้าก็ได้นะ
ใช่อึโชว์เลยครับ <laughs> ไม่โชว์ตัวครับแต่โชว์อึเลย อันนี้ก็โมซาอิเหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียสองตัว
โอ้
ครับผม
ใหญ่นะ ไซส์นี้ใหญ่นะ
อันนี้เป็นไซส์ประมาณสี่เดือนครึ่งครับ
อ๋อ สี่เดือนครึ่งใหญ่เลย
หางฟูฟอดตัวใหญ่อ้วนสวย
อ่าใช่ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้แต่ใหญ่ได้กว่านี้อีกเยอะเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าใหญ่จริงๆ โตเต็มที่จริงๆ อายุประมาณสามปีก็ จะตัวเท่าฝ่ามือเลยครับ
ค่ะ
แต่ถ้าอ้วนมากมันก็จะไม่ดี มันจะไม่ออกลูก
ค่ะ ราคายังไงอะคะ ถ้าไซส์นี้
ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบนี้ผมขายหน้าร้านอยู่ตัวละหนึ่งพันบาทครับ
ตัวละหนึ่งพัน
ครับ
โอ้
แต่ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถลดได้
ตาแบ๊ว ค่ะ ตาบ้องแบ๊วมากเลยอ่ะ อยากให้เห็นใกล้ๆอ่ะ เห็นไหมอ่ะ
อันนี้จะเป็นลูก dormouse ครับ
ดอเมา
อ่าจะมีหางดำกับหางขาว
ค่ะ โอ้
ปลายหางขาว
โอ้หางขาว
ครับ อันนี้จะเป็นไซส์อายุประมาณหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน
ครับ
ค่ะ
กระรอกจิ๋วเหรอครับพี่ไม่ใช่หนูใช่ไหมครับ
ครับ มันก็
กึ่งกึ่งอะ
รูปร่างหน้าตามก็เหมือนหนูครับ แต่ว่าพอมันโตเริ่มอ้วนมาก็จะเหมือน
ค่ะ
มันจะเหมือนชูก้า
อ่า
ใช่ ตัวมันจะเล็กกว่า
<laughs>
ใช่
ค่ะ
ใช่
ราคาเขาเหมือนกันไหมพี่หางขาวกับหางดำ
ถ้าหางดำสามร้อยบาทครับถ้าปลายหางขาวนี่สามร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ อ๋อ แพงกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่จริงๆมันจะมีตัวขาวล้วนขาวด่างอะไรอย่างนี้ก็มีนะ
ขาวล้วนเท่าไหร่อ่ะ
ก็ถ้าขาวล้วนเลยไม่มีดำติดเลยก็อยู่ตัวมาหกเจ็ดพัน
โอ้
ราคาแพงอยู่เหมือนกันนะครับ
มีไหมของพี่ไอซ์มีใช่ไหมแต่ไม่ได้เอามาโชว์
มีแต่ต้องสั่งได้ครับ
อ๋อสั่งได้
ใช่ครับ
จริงๆอะมีมากกว่านี้ แต่พี่ไอซ์บอกว่าร้อนเนาะก็เลยเอามาได้แค่น้อย
มีแต่ว่าไม่ได้เอามาโชว์มันร้อนครับอากาศมันร้อน ใช่ครับเคยเอามาเยอะแล้วมันน็อกครับ
ค่ะ ค่ะน็อกเนาะมันร้อนนะอากาศร้อนมากจริงค่ะ
ใช่ครับ อันนี้หนูแฮมสเตอร์ครับ
หนูแฮมสเตอร์
อันนี้เป็นสายพันธุ์โลโบครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นโลโบ อายุประมาณสองเดือนครับ
เปียกเปียกน้ำ
เปียกเปียกหน่อยครับ ใส่เราใส่บ้านแอร์ทำความเย็นให้เขาครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ใช้น้ำแข็งนะครับพี่
ใช่ครับ
ในในหม้อดินนี้เหรอใส่น้ำแข็งแล้วเขาก็เอาตัวไป
ใช่ครับ ใส่น้ำแข็งครับ ไปหน้าครับ
เออมันก็เลยตัวเปียกๆเขาเขาก็อยากได้ความเย็นอะเนาะ
ใช่ครับ ต้องการความเย็นถ้าลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าที่บ้านร้อนๆนะครับ เราจะเราจะมีชุดขาย
อ่าชุดชุด
ชุดทำความเย็น
เอาน้ำแข็งไปใส่ในนั้นอะนะ
นี่นี่ใส่น้ำแข็ง พอน้ำแข็งละลายก็จะมีน้ำเย็นอยู่
ค่ะ
มันก็จะทำให้เขาตัวเขาเย็นอยู่ตลอดเวลา
เออ เออชุดเท่าไหร่นะชุดเนี้ย
ถ้าเป็นชุดอย่างนี้หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทค่ะ
แล้วก็จะมีเป็นชุดเป็นบ้านดินเผาเป็นอุโมงค์ก็จะอีกราคาหนึ่ง
อ๋อก็อีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ ก็ลองสอบถามพี่ไอซ์ได้ถ้าใคร
ได้ครับ
อยากได้นะคะอันนี้ค่ะ
ครับ
แล้วราคาเขายังไงคะเนี่ย
โลโบนี่ตัวละแปดสิบบาทครับ
ตัวละแปดสิบนะคะโอ้ยกำลังน่ารักเลย
ใช่ แต่ตัวเปียกหน่อยมันมันร้อนครับ
<laughs> ค่ะเขาร้อนเขาก็อยากเล่นน้ำอ่ะเนาะ
ต้องช่วยเขาหน่อย ใช่ครับ อันนี้หนูแฮมสเตอร์เหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์
ค่ะ
Winter White ครับ
Winter White
ครับ
ค่ะ
มัน
อืม
เอกลักษณ์คืออะไรครับพี่เป็นทั่วไป
Winter White จะมีเป็นสีขาวครับ
ค่ะ
เป็นสีขาวมันจะมีมีมีสีขาวตาดำ มีขาวตาแดง
ค่ะ ราคาต่างกันไหม
ตาดำตาแดงราคาเท่ากันครับ
ราคาเท่ากัน เท่าไหร่อะคะนี้
อันนี้ตัวละแปดสิบบาทครับ
ตัวละแปดสิบ
ครับผม
ค่ะ เด็กๆจับต้องได้นะ ราคาไม่แพง่ค่ะ
ใช
สิ่งควรระวังครับในหนูแฮมสเตอร์คืออะไรครับพี่
อากาศร้อนครับ
อากาศร้อนอย่างเดียวอ๋อ
อย่างเดียวเลยครับ อากาศร้อนเพราะว่าพวกนี้ตัวมันเล็ก
ค่ะ
หัวใจก็เล็ก ถ้าอากาศมันร้อนๆมากๆ
อ่า
มันช็อกทีเดียวไปเลยครับ
ค่ะโหนี่ต้องต้องดูแลกันดีๆเลยนะ
ช่วงนี้สัตว์เลี้ยงตัวเล็กตายเยอะครับ
ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่นึกถึงว่าอุณหภูมิความร้อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหนูแฮมสเตอร์พันธุ์ yellow ครับ
ค่ะ
yellow จะเป็นสีน้ำตาลครับ น้ำตาลตาแดง
น้ำตาลตาแดง
ใช่ครับ
ค่ะ
มันจะมีตาดำด้วยแต่ว่าไม่ได้เอามาอันนี้ตาแดง
ราคาต่างกันไหมอ่ะ
อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับ
อายุประมาณเท่าไหร่กันแล้วคะเนี่ย
ไซส์นี้สองเดือนครับ
ดูเหมือนจะตัวอ้วนมาก
สองเดือน
อ้วนครับ
อ้วนกว่าตัวอื่นเหรอพี่
กินเก่งครับ
อ๋อทานเก่ง
ใช่ครับ เปียกเลย
เปียก <laughs> เขาอยู่ที่ความเย็นน่ะนะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นใจแอน ใจแอนธรรมดาครับ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ ถ้าใจแอนธรรมดา
อันนี้ตัวละห้าสิบบาทครับ
ตัวละห้าสิบค่ะอุ้ยนอนกัน
ใช่ครับ
<laughs> กำลังหลับกันก็มี <laughs> ค่ะ
ร้อนครับ
ร้อนนะ
อันนี้มีทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียนะครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันนะ
ราคาเดียวกัน
ค่ะ
อันนี้มีน้อยหน่อยพอดีมันมันร้อนไม่ได้เอามาเยอะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นใจแอนยุโรปครับ
ใจแอนยุโรป
ใช่ อันนี้จะเป็นขนยาวเป็นกระโปรง
ค่ะ ฟูเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้อายุแค่ประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนครึ่งครับ
อ่า
แล้วถ้าตัวเขาจะใหญ่กว่าปกติ เพราะเป็นพันธุ์พันธุ์ยุโรปตัวจะใหญ่
ค่ะ ตัวใหญ่
ใช่ครับ
โอ้เขาจะร้อนไหมนะพี่ขนขนาดเนี้ย
ก็ร้อนครับ
<laughs>
ก็เนี่ยพยายามช่วยใส่น้ำแข็งอะไรให้
เต็มที่เลยช่วยเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ใจแอนยุโรปตัวละสองร้อยครับ
ค่ะ ราคาสองร้อย
ทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียครับ
ค่ะ
อันนี้เม่นแคะครับ
เม้นแคะ
ใช่ อันนี้ลูกเม่นแคะ
ค่ะ โอ
สีพิน้โต
<laughs> อายุ
สีพินโต
พินโตก็คือมันจะเป็นสีขาวสีดำครับ
อ๋อ ขาวดำ
ขาวดำผสมกันอยู่ในตัวเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเป็นสี normal ก็จะเป็นสีดำล้วนทั้งตัว
โอ้
มันมีจะมันจะเริ่มต้นที่สีดำเป็นสี normal แล้วก็มีสีขาว
ค่ะ
มีสีน้ำตาล cinnamon
<laughs> สองตัวกลมไปแล้วค่ะ
ใช่ เขาเรียกเขาเขาเรียกทุเรียนน้อยครับ
ทุเรียนโอ้ย
ทุเรียนน้อย
กลมไปเลยค่ะ สองตัวนั้นน่ะ
ใช่ถ้าเขาตกใจเขาจะกลม
อ่า
ถ้าเขาไม่ตกใจเขาจะให้ให้ให้เราเห็นหน้าเลย
ค่ะ
นี่ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ตัวละสามร้อยบาทครับ
ตัวละสามร้อยอายุเขาเท่าไหร่อะคะพี่
อืมเดินดู อันนี้ตัวเล็กเนี่ยอายุประมาณหนึ่งเดือนครึ่งครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเหยียบมาก็จะเป็นอายุ อันนี้อายุประมาณสองเดือนครับ
อันนี้สองเดือนตัวใหญ่กว่านะคะเนี่ย
ใช่ครับ
นี่นี่จะให้ดูค่ะ
ใช่ครับ
หลบอยู่ในนี้นะคะเนี่ย อยู่ในน้ำอ่ะ
ใช่
นี
เราทำอุโมงค์ให้ความเย็นเขาไว้ครับ
่ ค่ะ อันนี้ราคา
ราคาตัวละสามร้อยเหมือนกันครับ
ตัวตัวละสามร้อย
ครับ
เลือกไซส์ได้เลยใช่ไหม
เลือกได้ครับ เลือกได้ตัวผู้ตัวเมียเลือกได้
ค่ะ
เอ่อ เม่นแคระพวกนี้จะไม่สะบัดขนนะครับ
ค่ะ
บางคนกลัวว่าสะบัดขนเหมือนเม่นไทยไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่สะบัดขน
ค่ะ เม่นนี้เราก็สามารถส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกันนะ
ส่งได้ครับ สัตว์เลี้ยงทุกชนิดส่งได้
ค่ะ
แต่ว่าที่มีไม่ค่อยอยากจะส่งมากก็จะเป็นหนู เพราะว่ามันมีความร้อน ถ้าส่งก็จะส่งรอบเย็น
เขาตัวเล็กมากด้วยอะนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าส่งให้ก็จะส่งรอบเย็น
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์นะครับ ทางร้านเราก็มีอุปกรณ์
ค่ะ
มีกรง มีของเล่นนก ของเล่นชูก้า อะไรอย่างเงี้ยครับ มีลูกค้าเลือกหลายอย่าง
ค่ะ
สามารถจะส่งต่างจังหวัดได้หมดนะครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การเล่นของนกนะคะ
ได้ทุกอย่าง
เนี่ยคอน
มีทั้งของนก มีบ้านแอร์
ค่ะ
มีอุโมงค์ของเม่น
อ่าเนี่ยค่ะ
หลายไซส์เลยครับ
อุโมงค์ของกระต่าย
ค่ะ อันนี้เราส่งต่างจังหวัดได้ไหม
เรามีให้ลูกค้า ส่งได้ครับอย่างก็เป็นของแห้งเนี่ยจะส่งไปทางไปรษณีย์
ส่งได้นะคะ ค่ะ
ส่งไปรษณีย์ได้
อัน อันนี้ของอะไรเนี่ย ชูก้าเหรอคะ
อันนี้กรงชูก้าครับ
ค่ะ
จะเป็นกรงชูก้าพร้อม
คืออะไรห้าร้อยห้าสิบนี่คือ
พร้อมอุปกรณ์เลยครับ
หมดเซ็ตนี่เลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ
จะเป็นยกเซต ถ้าข้างล่างนี้จะเป็นของนก เราแต่งไว้ให้ลูกค้าแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลือกได้ใหม่
อันนี้อะไรอะคะเนี่ย
อันนี้คอนยืนของนกครับ
อ๋อคอนยืนขนนกนกเล็กเนาะ
ใช่ครับ อันนี้จะมี ใช่ครับ Forpus Lovebird
อันนี้เท่าไหร่หนึ่งร้อยอ๋อร้อยร้อยสามสิบหนึ่งร้อยค่ะ
นี่หนึ่งร้อยบาทครับ ครับผม
อันนี้ก็เป็นพวก
เป็นสะพานไว้ตกแต่งกรง
สะพานไว้ตกแต่งกรง
ใช่ อันนี้ที่นอนของนก
นกฟินนะพี่หรือฟิน
ฟินเจ็ดสีเอาไว้ทำรังให้ออกลูก
ค่ะกะลามะพร้าวก็มีเนาะ
อันนี้เป็นลูกมะพร้าวครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหญ้ากระต่าย แล้วก็มีหลายอุปกรณ์หลายอย่างครับ
ค่ะ อันนี้ก็สามารถส่งได้เหมือนกันเนาะ
ส่งได้ครับ ส่งไปไปรษณีย์ได้
ค่ะ
ส่งไปพร้อมกับสัตว์เลี้ยงก็ได้
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหลอดน้ำ มีหลอดน้ำ
ค่ะ
มีขนม มีกระเป๋า
มีเยอะเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ กระเป๋าชูก้า มี มีเยอะเลยอาหาร
อาหารขนมกระต่ายกระรอกแพรี่ด็อกนก
ค่ะ
มีทุกอย่างครับ
อ่า ค่ะ ของพี่ไอซ์ตอนนี้มีกี่ล็อกเนี่ย
ถ้าถ้านับเป็นล็อกก็
สี่
เอ่อ
สี่มะ
มีทั้งหมดห้าร้านนะครับตอนเนี้ย
อ๋อมีทั้งหมดห้าล้าน จะอยู่ในโครงการ
โครงการแปดครับ
โครงการแปดอยู่
แผงที่ศูนย์สองแปดครับ
ค่ะ
ถ้ามาทางฝั่งสุวินทวงศ์จะเจอง่ายครับ
ค่ะ ก็อยู่ตรงขาออกสุวินทวงศ์โซนอ่าศูนย์สัตว์เลี้ยงเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหนอนนกครับ
ค่ะ
มีทั้งหนอนนกหนอนยักษ์
อันนี้หนอนนก
ตอนนี้หน้าร้านขีดละสี่สิบบาทครับ
ขีดละสี่สิบ
ใช่ครับ
หนอนเราส่งต่างจังหวัดได้ไหมพี่
ผมไม่อยากส่งเลยอะ
กลัวใช่ไหมกลัวเขาไม่รอดเนาะ
ใช่ครับ ให้ลูกค้าซื้อทางต่างแถวจังหวัดดีกว่าครับ
อ่าค่ะ
มาส่งไปโอกาสที่มันจะเสียหายมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ ค่ะ อันนี้หนอนยักษ์ค่ะ
อันนี้หนอนยักษ์ก็ขีดละสี่สิบบาทเหมือนกันครับ
กิโลละเท่าไหร่
ถ้ายกเป็นโลโลสามร้อยสี่สิบครับ
สามร้อยสี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ก็ไม่อยากส่งอะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ค่อยปลอดภัย มันอบร้อนนะแม่ ค่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นด้วงสาคูครับ
ด้วงสาคู ชื่อน่ากิน
ใช่ครับ
ด้วงสาคูค่ะอ้วนจะตัว
ใช่ครับ หรือว่
เอาไปเลี้ยง
ตุ๊บ
า
เลี้ยง
เลยอะ
หรือว่าเขาจะเรียกก็
อะไรครับเนี่ย
อะไรอะอันนี้ช้อนตักเหรอ
คือ ด้วงมะพร้าวครับ ใช่ครับ
อันนี้หนูตักดูดูได้ใช่ไหมเนี่ย
ตักดูได้เลย
นี่นี่นี่ตัวกระดึบกระดึบกระดึบเลย
อันนี้ของชอบกระรอกเลยนะครับ
โอ้ดูดูกระดึบกระดึบ
กระรอกสวนกระรอกบ้านนี่ชอบมากเลย
ค่ะโอ้ คือยังไงอ่ะ อันนี้คือการเลี้ยงเขาเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นอาหาร
อ๋อ อาหารอยู่ในนี้
ใช่ครับ
กับกับกากมะอะไรนะมะพร้าว
กากมะพร้าวครับขุยมะพร้าว
อ๋อ นี่คือการเลี้ยงเขาเหรอคะให้เขากินเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายยังไงอะคะเนี่ย
อันนี้หน้าร้านขายตัวละห้าบาทครับ
ตัวละห้าบาท
ครับผม ห้าตัวยี่สิบ
อ๋อ เอาไปเลี้ยงอะไรได้บ้างนะ
ชูก้ากระรอก
อ๋อ ชูก้ากับกระรอก
ใช่ครับ
ค่ะหุยดูตัวเขาสิคะเนี่ยอ้วนดุบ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 
อันนี้จะโปรตีนสูงเลยครับ ไขมันสูง
สักตัวครับใส่ปากครับ
นี่นะครับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิกระดึบกระดึบ
นี่เป็นหนอนชีสครับ
หนอนชีส
ครับผม
ชื่อก็น่ากินอีก
นี่ครับ หนอนชีส ตัวใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ตัวเท่าไข่ไก่เลย
อ่าเขาอยู่ข้างในนี้เหรอ
อยู่ข้างในนี้ครับ
แล้วยังไงอะเขาจะออกมาไหมอะ
ก็ถ้ากินเลยก็คือเอากรรไกรตัด
อ๋อ
ตัด ตัดแล้วก็ข้างในมันจะเป็น เป็น เป็น เป็นตัวหนอนเลยครับ แล้วก็ก็เอาให้
ค่ะ
ให้กระรอกให้ชูก้ากินได้เลย
ให้ให้กระรอกกับชูก้า
ใช่ครับ มันจะเป็นชีสยืดเลยครับ
อ๋อถึงถึงเรียกว่าชีสใช่ไหมเพราะเขาจะยืดยืด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวแล้วเขาอยู่ในนี้เขากินอะไรคะเนี่ยเขาจะโต
ไม่กินครับ มันก็จะโตไปเรื่อย ถ้าอากาศมันร้อนมากๆ มันก็จะแปลงร่างเลยครับ
มันจะกลายเป็นผีเสื้อไงครับ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ แล้วขายยังไงอะ
แล้วก็ อันนั้นตัวละยี่สิบบาทครับ
ตัวละยี่สิบ
ใช่ครับ
อันนี้
อันนี้จะเป็นหนอนน้ำผึ้งครับ
หนอนน้ำผึ้งเอาไว้เลี้ยงอะไรคะนี้
ใช่ครับ เลี้ยงนกหัวจุกกังเขนดง นกซอฮูหรือไม่ก็ชูก้ากระรอกได้ครับ
ค่ะ อ๋อ
นี่ตัวใหญ่ๆเลย
อันนี้กล่องเท่าไหร่เนี่ย
กล่องใหญ่แปดสิบบาทครับ
อันนี้กล่องใหญ่
ครับ กล่องเล็กหมดครับ
มีเล็กกว่านี้
กล่องเล็กหมด
เล็กกว่านี้เท่าไหร่อะคะ
เล็กหกสิบบาทครับ
เล็กหกสิบบาทนะคะ
มีตลอดนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็มาซื้อเยอะ
ค่ะ
เนี่ยล้นๆเลย
ร้านพี่ไอซ์ก็ครบเลยเหมือนกันเนาะ มีทั้งนกอุปกรณ์กรงอาหาร
มีเกือบทุกอย่างครับ ใช่ครับ
ค่ะ ของนกของชูก้า
ใช่นกชูก้ากระรอกกระต่าย
ค่ะ ค่ะ
มีเยอะครับ
หนอนก็มีนะ แต่ก็หนอนพวกนี้ยังไม่อยากส่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องไม่ปลอดภัยนะ
เราไม่รู้วิธีเขาเขามีบางเพจเขาส่งได้ แต่ว่าผมไม่รู้วิธีการทำการแพ็ค
อ่า ค่ะ
ก็เลยไม่ไม่ไม่ส่งดีกว่า เพราะว่าความเสียหายถ้าตอนนี้อากาศมันร้อนเนี่ย ผมมองว่าเสียหายร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็เลยแบบว่าไม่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 ทำดีกว่าครับ
ไม่ไม่ส่งดีกว่านะถ้าใครอยากได้ก็ลองมาดูที่ร้านที่จตุจักรสองมีนบุรีนะคะแต่
ครับ มาที่ร้านหน้าร้านได้ครับ บางบางทีลูกค้าเลี้ยงนกหัวจุกก็มาซื้อหนอนนกก็ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราก็พาชมสัตว์เลี้ยงที่ร้านไอซ์กันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย